เขาบอกว่าฉันหยิ่งเขาน่ะชอบโอ้อวดต่างหาก
แล้วเธอจะไม่ทำแบบนั้นใส่ฉันอีก พระเจ้า พระเจ้ามอบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ให้ฉัน ฉันทำร้ายใครไม่ได้หรอก ฉันจะทิ้งเธอไว้คนเดียวได้ยังไงกัน ฉันรู้สึกดีแต่แล้ว ฉันก็รู้สึกไม่ดีฉันจะทำไงดีนะ ถ้าอย่างนั้นพาเธอไปด้วยแล้วกัน ถ้าฉันพาเธอติดรถไปด้วย เธอจะขอโทษฉันไหม
แน่นอนถ้าฉันทำอะไรผิดนะเพราะงั้นฉันไม่รู้สึกละอายที่ต้องขอโทษฉันขอโทษ
ขึ้นมาสิฉันจะไปส่งเอง เร็วสิ
ขอบคุณนะ
ฉันควรขับเร็วแค่ไหนดี20 30หรือว่าควรขับเร็วเท่ากับจักรยานดีล่ะ
ไปได้แล้วล่ะ
คุณเมรานี่เหลือเชื่อจริงๆ เข้ามาเพื่อเจอกับพวกเราแต่เขาเจอกับทุกคนยกเว้นกับพวกเราเนาะ แล้วทำไมปราเกียยังไม่กลับมาอีกเนี่ย งั้นฉันจะไปตามเธอก็แล้วกัน
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับค่ำคืนนี้เป็นคืนที่วิเศษสำหรับพวกเราทุกคนวันนี้เรามีร็อกสตาร์ชื่อดัง คุณอาบีเช็คเปรมเมระอยู่กับเราที่นี่
อาบีอาบี
อาบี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 
อาบี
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 คุณครับแฟนๆของคุณรักคุณเหมือนกับที่รักเพลงของคุณ ดังนั้นพวกเรา ขอร้องให้คุณช่วยร้องเพลงสักเพลงให้พวกเขาฟังนะครับ
อ๋อไม่ผมทำไม่ได้
อาบี
ไม่มีทางไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
ได้โปรดเถอะครับเพื่อแฟนๆนะครับ
อาบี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 
อาบีอาบี
อาบีนะคะ
อาบี
ร้องเลยอาบี
คุณคะได้โปรดร้องค่ะ อยากได้ยินค่ะ อาบีอาบีอาบี
อาบีอาบี
จริงๆแล้วผมมาที่นี่เพื่อเจอคนบางคนน่ะ ผมไม่ได้เตรียมตัวมาร้องเพลงอะ แล้วก็ไม่ได้เตรียมเพลงมาด้วย
คุณคะร้องเถอะค่ะ
ขอร้องเลยอาบี
คุณคะได้โปรดละ
สักที
ไม่ใช่แค่เพลงไหนก็ได้นะคะเพลงที่สัมผัสหัวใจของคุณมากที่สุดนะ แล้วก็สื่อถึงความรักด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับคุณเราเพิ่งแต่งงานกันและใครจะบอกเราเรื่องความรักได้ดีไปกว่าคุณล่ะครับ
โอเคได้
<laughs>
เพลงนี้เป็นความรู้สึก ความรัก เป็นความรู้สึก แต่ว่าผมไม่สามารถพูดถึงความรักคนเดียวได้นะเพราะความรักเป็นเรื่องของสองคนเพราะงั้นผมจะพูดกับคุณ ผมจะถามคำถามคุณ2-3คำถามยกมือขึ้นถ้าคุณอยากตอบนะครับโอเคนะ พร้อมนะทุกคน
พร้อมค่ะ
เพราะงั้น ช่วยบอกผมทีนะว่าความรักคืออะไร ความหมายคำว่ารัก บอกผมหน่อย
ความรักคือความบ้าคลั่งค่ะ
รักคือความบ้าคลั่ง <laughs> มีใครอีกไหม
รักคือมิตรภาพ
หวาน
รักคือมิตรภาพ
รักคือความมัวเมาค่ะ
ความบ้าคลั่งมิตรภาพความมัวเมา มีใครไหมครับ ตอนนี้มีแค่3คำตอบเอง ว่าไงครับ
คุณครับคุณผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังอยากจะพูดอะไรบางอย่างครับ
รักคือความรู้สึกค่ะ
ไม่ค่ะรักคือชีวิต
ก็ใช่นะครับพวกคุณทุกคนพูดถูก แต่สำหรับผม ความรักคือ ความรู้สึกที่มองไม่เห็น มันไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้แต่ว่ารู้สึกได้และเมื่อคุณมีความรัก คุณจะรู้สึกว่ามันอยู่กับคุณไปทั้งชีวิต อย่างเช่นตอนที่คุณอยากเก็บช่วงเวลานั้นไว้คุณก็ถ่ายรูปไว้คุณดูรูปได้ แต่กับความรักเนี่ย คุณแค่ รู้สึกถึงมัน แม้แต่วันนี้ ผมก็ยังรู้สึกถึงช่วงเวลาที่ผมกับเธอเปียกฝนด้วยกันเป็นครั้งแรก ผมยังรู้สึกได้ ผมจำได้ว่ามันรู้สึกยังไงตอนที่เธอกอดผม จำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ ทุกช่วงเวลา ที่เราอยู่ด้วยกัน และผมก็จำสัมผัสของเธอได้ ผมรู้สึกได้ว่าเธออยู่กับผมความรู้สึกที่มีต่อเธอก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะว่าผมยัง คือผมเคยรักเธอ
คุณครับทำไมคุณถึงพูดว่าคุณเคยรักเธอล่ะครับ
คุณ ไม่อยากฟังผมร้องเพลงเหรอ
อยากค่ะ อยากค่ะ
เอาล่ะงั้นผมจะ ร้องเพลงที่จับใจผมมากที่สุดนะครับ โอเคขอกีตาร์ด้วยนะ
นึกว่ากลับไปแล้วซะอีกนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรค่ะ
ได้เจอคุณเมระไหมล่ะ ฮะ
ปราจี
อะไร
เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยฉันหมายความว่าเธอป่วยหรือเปล่า
ว่าไงนะ
ฉันเสนอที่จะไปส่งเธอ และฉันก็เสนอตอนที่เธอต้องการมากที่สุดฉันช่วยเธอ แต่ว่าเธอปฏิเสธความช่วยเหลือของฉันคนที่จิตใจไม่ปกติเท่านั้นแหละที่ทำแบบนั้น ฉันก็เลยถามเธอว่าเธอป่วยหรือเปล่าไง
แม้แต่ฉันก็ถามนายได้นายโง่หรือเปล่า
<laughs>
ขำอะไรนักหนา
เธอถามว่าฉันโง่หรือเปล่า ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยเธอรู้ไหมพวกผู้หญิงเนี่ยชอบตั้งชื่อน่ารักน่ารักให้ฉันน่ารักมากเลยชื่อพวกนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับฉันฉันไม่ได้พูดเล่นนะปราจีเธอก็รู้ว่าผู้หญิงทุกคนที่มหาลัยนี่ฉันพูดจริงๆนะผู้หญิงทุกคนที่มหาลัยเนี่ย ผู้หญิงทุกคนเนี่ยชอบฉันจริงๆแต่ว่าดูเธอสิ
ขอเถอะ
ขอเถอะเธอหมายความว่าไง
นายคิดว่าพวกผู้หญิงชอบนายแต่จริงๆแล้วความจริงมันเป็นอย่างอื่นนะนายรู้ไหมว่าผู้หญิงพวกนั้นนะเขายอมตายดีกว่าที่เขาจะได้เห็นหน้านายทุกวัน ยังไงก็ตามนายคือคนที่คอยตามผู้หญิงเสมอนะนายพยายามทำให้ผู้หญิงพวกนั้นประทับใจด้วยการเล่นกีตาร์ร้องเพลงเล่นฟุตบอลขับรถเร็วๆ นายทำอะไรเนี่ยนี่ขับให้มันช้าๆสิ
ไม่ฉันพยายามทำให้เธอประทับใจนี่คือวิธีของฉันที่ทำให้สาวชอบ
นี่ช้าๆหน่อยสิรันบี
เธอโอเคไหม
ฉันพลาดเองที่มากับนาย
พลาดเหรอฉันทำพลาดที่เสนอไปส่งเธอฉันช่วยเธอแต่เธอมาว่าฉัน ฉันถามเธอดีๆว่าเธอโอเคไหมแต่เธอกลับตอบว่าอะไรมารยาทและสามัญสำนึกของเธอมันหายไปไหนเนี่ย คิดว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ฮะมิสยูนิเวิร์สเหรอมิสอินเดียหรือว่ามิสเอิร์ธไอ้ที่จุดของเธอนี่มันคือปัญหาของเธอจริงๆเลยนะคิดอะไรของเธออยู่เนี่ย
จอดรถเลย
นี่ ฉันขอโทษนะโอเคไหมฉันจะขับตามที่เธอบอกทุกอย่างเลย ฉันควรขับเร็วแค่ไหนดี30 20หรือว่า10ดีฉันจะขับตามเธอต้องการนะฉันจะออกไปเข็นรถให้เธอยังได้เลย
ช่วยขับรถไปเงียบๆเถอะนะได้โปรดแล้วนะ
เร็วเร็วแค่นี้โอเคไหม
ฉันบอกให้ขับไปเงียบๆไงล่ะฉันขอแล้วนะ
เฮ้ย ที่ฉันทนเธอก็เพราะรีอาเท่านั้นแหละถ้าไม่งั้นนะฉันจะหุบปากเธอซะ เธอเป็นคนบอกให้ฉันเงียบอย่างนั้นเหรอ
นายพูดว่าไงนะ
เออ ก็เปล่านี่ ฉันเป็นของเธอฉันสาบานเลย
ที่จริงแล้วรันบีพูดถูกนะ เธอไม่ใช่สเปคของเขา แต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่หลงเสน่ห์ของเขาเลย ฉันรู้ว่ารันบีไม่ได้ชอบปราจีนะแต่ว่าปราจีต้องชอบรันบีแน่นอนเลยเธอจะตกหลุมรักเขาแต่ฉันรู้สึกว่ารันบีไม่ได้พยายามที่จะทำให้เธอประทับใจเลย นี่มันยังไม่จบนะตอนนี้ฉันว่าฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
บาฮาดู บาฮาดู
คุณทวดคะหนูอยากคุยกับคุณทวดหน่อยนะคะ
อ๋อ โอริอา
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ค่ะ ไม่มีอะไร
ไปเจอแฟนของเธอซะสิ
แฟนเหรอคะ
นี่เธอก็รู้ว่าสาวๆหนุ่มๆต่างคลั่งไคล้เขาขนาดไหนน่ะเพื่อที่จะกำจัดพวกเขาฉันบอกเลยนะว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนคุณเมระและเธอจะโกรธถ้าเห็นว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันน่ะฉันก็แค่พูดเล่นๆไปแบบนั้นเท่านั้นเอง
ทำไมคุณถึงพูดเรื่องแบบนั้นเป็นเรื่องตลกคะคุณนี่เหลือเชื่อจริงๆเลย
นี่มันก็แค่ขำๆนะและมันก็ไม่ใช่ว่าเขาอ่ะขอเธอเป็นแฟนแล้วเธอตอบตกลงสั้นหน่อยนะแต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะนี่เธอคิดอะไรอยู่ คิดอะไรเนี่ยฮะคิดถึงคุณเมระใช่ไหมล่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้งั้นเธอก็ควรคิดถึงเขาเขานี่หล่อมากแล้วก็มีชื่อเสียงดังด้วย
นี่นายอยู่นี่ด้วย
ใช่
ฉันขอให้สริตาช่วยจัดงานปาร์ตี้ครบรอบของอาเลีย นายคิดว่ายังไง โอเคมะ
ก็ดีเลย
ใช่มะ
ใช่เยี่ยมเลย
โอเคเดี๋ยวฉันไปร้องเพลงก่อนนะ
นายทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ย
โอเค
โอ้ไม่นะ บัญชีโทรมา ฉันขอให้เขามาเจอตอน 3 ทุ่มครึ่งนี่มันก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วแต่ฉันก็ยังอยู่ที่นี่ฉะนั้นแล้วฉันต้องไปแล้วนะ ฉันค่อยคุยกับคุณเมระทางโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน เข้าใจไหมนี่ฟังนะพูดกับเขาดีๆพูดกับเขาแล้วก็ทำความเข้าใจกันซะนะ
แน่นอนค่ะ
ฉันจะไปเอาพวกถุงไปกับฉันด้วยก่อนแล้วกันนะ
คุณเป็นไงบ้าง
ฉันสบายดีค่ะ
แล้ว ประจีล่ะเป็นไงบ้าง
คุณบอกฉันสิคะ ฉันหวังว่าเธอจะเป็นพนักงานที่ดีนะ
อ๋อเธอเยี่ยมไปเลยเธอตั้งใจทำงานทำตามคำสั่ง
โอเคค่ะ ป้าสาริตาบอกฉันว่าคุณน่ะจะจัดปาร์ตี้เหรอคะ
อ๋อใช่มันเป็นงานเหรอครบรอบแต่งงาน
ฉันคิดว่าป้าสาริตาคงทำสัญญาเหมือนเดิมค่ะ เพราะงั้นฉันเลยอยากคุยกับคุณ
อ๋อไม่เป็นไรมันเป็นพรุ่งนี้ตอน1 ทุ่มคุณก็ออกมาตามนั้น ถ้าไม่มีอะไรสำคัญผมจะคุยกับสริตาทางโทรศัพท์เอง
แล้ว ข้อความ
อืม
ข้อความนั่นน่ะ
ใช่ ผมส่งมันเอง
อ่า
น้อง
ครับผม
ห้องน้ำอยู่ไหน
ทางนั้นนะครับ
แล้วเจอกันนะ
เออค่ะ ฉันว่าข้อความนั้นคนอื่นเป็นคนส่ง ฉันรู้สึกว่ามันเป็นอาบี
ขอโทษทีนะ เธอไม่ได้กลับบ้านด้วยแท็กซี่ ฉันมาส่งเธอนะ อย่างน้อยก็ขอบคุณ พูดขอบคุณอย่างสุภาพกับฉันสิ
ฉันกำลังจะขอบคุณ
เธอจะเข้าไปแล้วบอกขอบคุณฉันทางหน้าต่างอย่างนั้นเหรอ
มีอีกอย่างที่ฉันอยากจะทำเพิ่มด้วย แต่ว่านายมันไม่มีความอดทน
ความอดทนก็ได้ ฉันจะเขียน list ให้เธอนะ เธอรู้ไหมว่าฉันจะเขียนตัวใหญ่ๆว่าอะไร เธอมันไม่มีความสุภาพ เธอไม่มีความสุภาพเลย
มันเรียกว่ามารยาททางสังคม ฉันกำลังจะลงไปปิดประตู แล้วก็ยิ้มขอบคุณให้กับนาย แต่ว่านายไม่มีความอดทนเลยสักนิดเดียวเนี่ย
เธอไม่ได้จะทำแบบนั้น เธอพูดแบบนั้นเพราะว่าฉันเตือนเธอ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เธอก็ไม่ขอบคุณฉันหรอก
นายคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ฉันคิดแบบนั้น
งั้นก็ได้ ยินดีด้วยนะ ทีนี้ฉันจะไม่ขอบคุณนายหรือว่าอธิบายอะไรทั้งนั้น
แค่นั้นน่ะฉันไม่ตายหรอก ไม่ต้องพูดขอบคุณฉัน คิดซะว่าฉันทำให้ก็แล้วกันนะ และฉันจะทำให้เธอครั้งใหญ่ด้วย เธอเป็นหนี้ฉันเสมอ เข้าใจไว้ด้วยล่ะ
ฉันมีแค่คำคำเดียวให้กับนาย
ในที่สุด พูดมาสิ
ลาก่อน
ลาก่อน ลาก่อนเหรอ ก็ได้ ฉันทำเพื่อเธอ เธอไม่มีวันชดใช้ให้ฉันได้หรอก เธอนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลย พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก ศัตรูยิ่งแล้วใหญ่เลย ใครจะแต่งงานกับเธอนะ ฉันแกล้งทำไม่ได้ด้วยซ้ำ โอ้โอ้ว้าว แล้วพ่อก็ขอให้เธอจัดการกับงานของฉัน ว้าว เธอดูแลเอกสารของเธอยังไม่ได้เลย ฉันจะให้เธอกลับบ้านหลังจากที่เธอเข้าออฟฟิศ แต่ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก คุณย่าจะขอให้ฉันไปกับเธอ และฉันต้องเชื่อฟังเธอ ฉันไม่ยอมให้เธอนั่งในรถฉันอีกแน่นอน ปราจี ปราจี
อาบี
อาบี
ครับ
อาบี
ของที่วางอยู่ตรงนั้นนะครับ
อาบี
ตอนคุณกลับอย่าลืมเก็บมันไปด้วยนะครับ
อาบี อาบี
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 อา
อาบี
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 เยี่ยมไปเลย
อาบีอาบี
มันใจสุดยอดเลย
อาบี
ฉันจะพูดว่าเนื้อหาดีแต่เสียงร้องของนายมันน่าหลงไหลมากกว่าใช่ไหมทุกคนใช่ไหม ฉันภูมิใจในตัวนายนะสุดยอดเลยรีบไปนะไปที่รถกัน
โอเค ข้อความจากคุณย่ากลับบ้านเร็วรีอาตกบันได
คุณอาบีแป๊บนึงครับ
นายเรียกฉันทำไม
เธอรู้สึก อะไรบ้างไหม
รู้สึกเหรอ ไม่นี่ ฉันไม่ได้เจ็บ ฉันไม่เป็นไร
ไม่ใช่ฉันหมายความว่า
อะไร
คือไม่มีอะไรคือฉัน <coughs> นี่ เอกสารของเธอ
ขอบคุณนะ บาย
บาย นี่ฉันคิดอะไรอยู่นะ ฉันถามเธอแบบนั้นทำไมเนี่ย